ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ຊິພາມາເບິ່ງກ່ຽວກັບຕະຫຼາດອິນຊີ ຕະຫຼາດສົດ ເຊິ່ງເປັນຕະຫຼາດທີ່ວ່າຂາຍແຕ່ຜັກສົດ ຜັກປອດສານພິດວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າມາວາງສະແດງຂາຍໃນທຸກວັນເສົາວັນອາທິດຢູ່ທີ່ສູນການຄ້າລາວໄອເຕັກ ດຽວເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງເດີ້ ຖືວ່າແຕ່ລະເສົາອາທິດກໍຊິປະມານນີ້ ຄົນເຕັມຕະຫຼອດເນາະ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າມາຊັອບປິງ ແລ້ວກໍມາອ່າຊື້ຜັກປອດສານພິດຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດແຫ່ງນີ້ ຢູ່ຈຸດນີ້ກໍແມ່ນສູນການຄ້າລາວໄອເຕັກເດີ້ ເປັນໃຜທີ່ສົນໃຈຢາກມາຊື້ຜັກກໍມາຊື້ໄດ້ ເພິ່ນເປີດແຕ່ເຊົ້າ ແຕ່ເຊົ້າໆຈົນຮອດພຸ້ນລະ ຄ້າຍແລງພຸ້ນລະ ດຽວເຂົ້າຍ່າງເບິ່ງນຳກັນ ມີສອງສາມໂຊນເນາະ ນີ້ບັກຫຸ່ງກໍເປັນບັກຫຸ່ງສົດຈັ່ງຊີ້ນະ ອືມ ກະສິກຳອິນຊີນະຄອນຫຼວງ ອືຮຶ
การหน้าสวยบ่
ອືມ
โลสามห้า เมื่อกี้เลยมาจากนะ
ອັນນີ້ໝາກຫຍັງກ່ອນ
อันนี้กะหล่ำสี
ກະດຳສີ ຂາຍໂລເທົ່າໃດກະດຳສີນີ້
โลสามห้า
ເຂົາເຮັດຂົ້ວເຮັດຫຍັງກິນຫວະ
เอาใส่ยำ
ໂອ້ ເຮັດຍຳກິນ ເອີ
เอาโลนึงว่ะ เอาเอาโลนึงว่ะ
ເລືອກເບິ່ງກ່ອນເດີ້ ເລືອກເບິ່ງກ່ອນ ຄັບ ຜັກກະເດົາ โอ้แม่นไผที่ว่ามักประเภทผักนี่มาตลาดนี่ได้กินผักธรรมชาติแท้ๆล่ะผักปลอดสารพิษนี่เป็นธงเป็นธงผักกาดเจ้าโอ้ตอนนี้เราก็ซื้อหลายแล้วได้พุ่นซื้อหลายแล้ว เห็นผัก เห็นผักอดใจบ่ไหวมักกินผักช่วงนี้แข้วบ่ค่อยดี <laughs> อ๋อคืออันนี้ อันนี้แม่นเรามาตอนสวยแหน่แล้วนี่ถ้าว่า ตอนนี้แม่นสิบ สิบสองโมงปลายแล้วเด้สิบสองโมงปลายเกือบหนึ่งโมงคันเรามาแต่ตอนเช้าๆนี่แฮ่งบ่ให้เว้าเรื่องคนหลายแท้ๆเนาะก็บ่อยากมาแหล้วช่วงคนหลายเราย้านโควิดเนาะส่ำนี้ก็พอดีปานนั้นก็ยังเห็นผู้คนหลายสมควรเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโซนใหม่เด้อมีหลายโซนเติบโอ้หลายโซนนะ ໂອ້ ຕົວນີ້ມັນມີຂາຍຊີ້ນປະເພດພວກ ອ່າ ຊີ້ນຜັກ ໄກ່ເນາະ ຢູ່ນີ້ໂຊນນີ້ ປາ ຫຼືວ່າຄົບ ຊີ້ນ ໂອ້ ມີຄົບເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ ຖືວ່າເປັນຕະຫຼາດສົດແທ້ໆນີ້ ອັນນີ້ມັນຈຸດໜຶ່ງຊື່ໆ ຍັງມີອີກຕະຫຼາດ ຕະຫຼາດບຶງທາດຫຼວງອີກຈະຢູ່ລຸ່ມລົງໄປເນາະ ອັນນີ້ມັນເປັນຕະຫຼາດອິນຊີຊື່ໆນີ້ນະ ອ່າ ເປັນຜ້າຂອງສີມືຂອງຄົນລາວເຮົາເຮັດເອງ ໂອ້ ມີຫຼາຍໂຊນ
บ่ติดห้าพันว่านะขายเลขได้ว่าเจียวเงินมาให้
<laughs> ຫອມດີເນາະປາແດກຢູ່ ຊື້ຊະ ມີຂາຍເບຍໄມ້ອີກເນາະ ຄົບ ໂອ້ ໜັກສົມຄວນທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ແນ່ຊື້ນະກໍບໍ່ໄດ້ໜ້ອຍເດ້ນີ້ ເຫັນມັນງາມແລ້ວກໍອົດໃຈບໍ່ໄຫວກໍຊື້ເອົາຊື້ເອົາ ໂອ້ ຕົ້ນໄມ້ອີກ ແມ່ນໃຜທີ່ຍ່າງເລາະເມື່ອຍຫິວເຂົ້າຫິວນ້ຳແລ້ວກໍສາມາດແວະຊື້ເຝີເຂົ້າປຽກກິນໄດ້ນີ້ โอ้โซนนี้มันโซนหมากไม้ อ้าว ถือว่าเกือบว่าครบเนาะ มาทางนี้ก็เป็นโซนหมากไม้ นี่เขาจะใส่รถมาขายฮอดโมงแล้วก็ขับรถเมือโลดแหล้ว
เกี้ยงไว้ อืมงามได้ไทยมึง
เอ้า
งูใหญ่
มาแต่ไชสมบูรณ์เพิ่นว่านี่นะ
โอ้ยของแท้ได้
โอ้
อืม
แม่นว่าแม่นเบิดว่านี่มาเกี่ยงไชสมบูรณ์อ๋อ
ไสสมบูรณ์แล้วก็เมืองสิงห์ก็มีนี่เมืองสิงห์ก็มีนี่ มาไปลองแจ้งลองแจ้ง
โอ้ครบเบิดเลยเนาะ
เออ มีวังเวียงแล้วก็นี่อันไซสมบูรณ์แล้วก็เมืองสิงห์ค่ะ
นี่ มัก เอ่อ
อ่าเมืองสิงห์จะเป็นสาย
มาขายทุกๆวันเสาร์บ่หรือว่าแนวใด
ขายอาทิตย์หนึงมันจะมีสามมื้อมันมีวันจันทร์แล้วก็วันพุธ
เจ้า วันจันทร์อืม
แล้ววันเสาร์แต่ว่าวันจันทร์บ่มีคนเด้อมีแต่วันพุธกับวันเสาร์
จันทร์พุธเสาร์ทุกตอนเช้าแต่เช้าแต่ตอนเช้าฮอดจักโมงก็
ตอนเช้าตอนเช้าวันพุธกับตอนเช้าฮอดประมาณสองโมงแล้วก็หมดคนแล้ว
ฮอดจักโมง อ๋อ
แต่ว่าวันเสาร์นี้มันจะอยู่หมดมื้ออยู่
วันเสาร์วันมื้อ
ประมาณห้าโมงเท่าไหร่คนจึง
เดี๋ยวสิมีคนมาอุดหนุนจะหลายเด้เพราะว่าเอาลงไปนี่เขาเจ้ารู้เนาะอันนี้บักเกียงไชสมบูรณ์
มีไซสมบูรณ์แล้วก็เมืองสิงห์
เออปกติรู้แต่วังเวียงเนาะแต่ว่าบัดนี้มา
วังเวียงมันจะเป็นอันนี้ล่ะ
<laughs> แต่ว่าก็แซ่บอะนะ เออ
วังเวียงจะเป็นอันนี้ไซสมบูรณ์
โอ้เอาเลยเป็นไผที่อยากมาซื้อเด้ออยู่ที่ตลาดไอเต็ก สุด ขอบใจเด้อแม่ค้า โอ้สะออนนะ ไชสมบูรณ์บักเกียงไชสมบูรณ์ <laughs>
น้องเกียงเนาะ บูดแล้วนำมาบอลมักเกียงเนาะ มาบ่เลย
บ่อนขายหมกเกี้ยง
หน่อยหนึ่งแปดสิบพัน โลสิบพัน
เขาขายแสนสี่แต่พูดให้เจ้าแสนสามตัวนั้น
ก็มาเกี้ยงใส่สมบูรณ์พัดแพงเนาะ
เออมันมีมันมีสองมือสาม
โลสิบพันกีบบักเกียงไชสมบูรณ์
เออใส่สมบูรณ์
แซ่บหอมหวานคือกันกับส้มๆหวานๆหน่อยหนึ่งคือกันกับน้ำผึ้ง
ตัวนั้นก็แม่นบ่แม่นเนาะ
ตัวนั้นโลสิบสามโลสองห้าตัวนั้นบ่
โอ้สะอ่อนเลยเนาะนี่ไชสมบูรณ์พี่น้องไชสมบูรณ์
อันนี้ของเมืองสิงห์
อันนั้นเมืองสิงห์ <laughs>
อัน ได้มีคันมีงานมีหยังคันนานเอาเบอร์โทรก็ได้เด้อ
แล้วขายประจำอ่ะ
อ่า
ขายประจำเด้อ
อืมมาแล้วก็มานี่
อันวันพุธก็มา
ตัวนี้เมืองสิงห์
วันพุธแล้วก็วันเสาร์
เขาปลูกเองวะ
วันเสาร์นี่น่าจะหมดมือคันวันพุธเอา
ตัวนี้หรือว่ารับซื้อมาต่อแต่ว่าก็
โอ้อันนี้มาเขา
สอง
แม่นบ่
ซื้อต่อ
ได้กลับ
ซื้อต่อแต่ว่าเขาจะปลูกอยู่สวนเลยแม่นบ่
เจ้าเจ้า
อ้อ
เจ้าของสวนมาส่งเลยอันนี้น่ะ
อันนี้เจ้าของสวนมาส่งเขาเองเพราะว่าเขาขายก็ได้กำไรน้อยเดียว
เออ เจ้าของสวนก็คนลาวเรานี่ติ
สองโลอ่ะ
คนเออคนละสูง
โอ้ของของคนลาวสูงปลูก อ๋อ โอ้งาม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  ตอนนี้บักเกี้ยงลาวเฮาเนี่ยเขาเจ้านิยมกินดีช่วงนี้บักเกี้ยงนี่แม่นบักเกี้ยงบ่แม่นบักเกี้ยงมาแต่ต่างประเทศเนาะบักเกี้ยงเฮาปลูกเองอะนะบักเกี้ยงปลูกจากสวน ซึ่งว่าเป็นบักเกี้ยงของพื้นบ้านเฮาพี่น้องคนลาวเฮาปลูกอยู่ที่สวนก็มาจากไชยะไชสมบูรณ์วังเวียงเออหลายหลายแขวงที่ว่ามาเห็นอยู่นี่ฉะนั้นแม่นไผที่อยากมาซื้อเนาะบักเกี้ยงสดไปกินก็สามารถมาซื้อได้อยู่ไอเต็กนี่แม่นเพิ่นจะเปิดทุกวันจันทร์พุธศุกร์เนาะเอ้ยบ่แม่นขอโทษจันทร์พุธแล้วก็เสาร์เออ <laughs> ลืมไป เจ้าขอบใจสำหรับการติดตามรับชมสบายดี